แล้วไปถ่ายรูปข้างนอกก็ได้ ก่อนก็ได้
อันนี้
แล้วเข้าเข้ามาอุโมงค์ข้างในเนี่ย
อันนี้เขา เอาอะไรครับแร่อะไร
เอาแร่เอาแร่ดิบุก
เข้าไปเลยนะคะ เตี้ยมาก
มาเปิดเดี๋ยวดู
ไม่เห็นทางเลยโหเย็นเย็นน่ะ
อืมอากาศเย็นมาก
อันนี้สมัยว่าผมขุดไว้เนี่ย
ด้วย
น้ำนี่น้ำหยดนะ
ไหน
น้ำหยด น้ำหยด
โอ้ย สมัยนั้นพวกผม นี่น้ำน้ำน้ำเพิ่งออกนะ
โหแต่อากาศเย็นมากเลยอ่ะ
โอ้ยอากาศดี
อากาศดี
มืดไม่เอ่อสว่างไม่เอ่อมืดไม่รู้นะที่พวกผมทำงานที่เนี่ย
อืมทำไมไม่จุด ทำไมไม่เอามือถือมาเปิดไฟล่ะ
เจด้าเอ้ยเปิดไฟเลย
อะไรอ่ะ
อันนี้สายแร่เออนี่สายแร่ลูกนี่สายแร่นี่แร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 ่ดีบุกจะออกสีนี้
หายเลย อ๋อ
นะอันนี้สายแร่ดีบุกจะออกสีนี้มันจะมาติดข้างๆนี่เล็กๆเนี่ยจะออกสีน้ำสีน้ำหมากนะ
เออนี่ไงนี่ไง อันนี้เห็นเห็นชัดเจนเลย
แร่บอกออกสีน้ำหมากให้แร่แฟออกสีดำดังนั้นเราไม่ได้เปิดไหวหรอก
เฮ้ยไม่ได้นะ
เรา
มันตกเสา
ว้า เก่งจังเลย
ได้ได้
ได้อะไร
ได้คือเข้าไปนี่ เข้าไปเรื่อยๆ แล้วเขาไม่รู้นะข้างนอกอะอะเป็นยังไงบ้างแบบอาจจะเข้าไปออกมาอีกทีมืดตื้อๆแล้ว
เออ